อเจลกัสสปสูตร ก็สมัยนั้นแล อเจลกัสสปะได้เคยเป็นสหายของจิตตคฤหบดีเมื่อครั้งยังเป็นคฤหัสถ์ ได้ไปถึงราวป่ามัชฌิกาสน จิตตคฤหบดีได้สดับข่าวว่า อเจลกัสสปะผู้เคยเป็นสหายของเราเมื่อครั้งเป็นคฤหัสถ์ ได้มาถึงราวป่าชื่อ มัชฌิกาสน ครั้งนั้นแลจิตตคฤหบดีได้เข้าไปหาอเจลกัสสปะแล้ว ได้ปราศัยกับอเจลกัสสปะ ครั้นผ่านการปราศัยพอให้ระลึกถึงกันไปแล้วจึงนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้ถามอเจลกัสสปะว่า ท่านกัสสปะผู้เจริญท่านบวชมานานเท่าไหร่อเจลกัสสปะตอบว่า ดูก่อนคฤหบดี เราบวชมาได้ประมาณสามสิบปี ท่านจิตตคฤหบดีถามว่า ท่านผู้เจริญ ก็ตลอดเวลาสามสิบปีมานี้ อุตริมนุสธรรมอะไรอะไร ที่เป็นญาณทัศนวิเศษชั้นเยี่ยมอย่างบริบูรณ์ อันท่านบรรลุแล้ว เป็นธรรมเครื่องอยู่ผาสุก มีอยู่หรืออเจลกัสสปะตอบว่า ดูก่อนคฤหบดี ตลอดเวลาสามสิบปีมานี้ อุตริมนุสธรรมอะไรอะไร ที่เป็นญาณทัศนวิเศษชั้นเยี่ยมอย่างบริบูรณ์ อันเราบรรลุแล้วเป็นธรรมเครื่องอยู่ผาสุกไม่มี นอกจากการประพฤติเปลือยเป็นคนโล้น และการสลัดฝุ่น เมื่ออาเจลกัสสปะกล่าวอย่างนี้ จิตตคฤหบดีได้กล่าวว่า ท่านผู้เจริญ ความเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสดีแล้วน่าอัศจรรย์จริง ไม่เคยมีมาแล้วหนอ เพราะในอเจลบรรพชาตลอดเวลาสามสิบปี อุตริมนุสธรรมอะไรอะไร ที่เป็นญาณทัศนวิเศษชั้นเยี่ยมอย่างบริบูรณ์ เป็นธรรมอันท่านบรรลุแล้วเป็นธรรมเครื่องอยู่ผาสุกไม่มี นอกจากการประพฤติเปลือยเป็นคนโล้น และการสลัดฝุ่น อเจระกัสสปะ ถามท่านคฤหบดีว่า ดูก่อนคฤหบดี ก็ท่านได้เข้าถึงความเป็นอุบาสกมานานเท่าไหร่ ท่านจิตตคฤหบดีตอบว่า ท่านผู้เจริญสำหรับข้าพเจ้าได้เข้าถึงความเป็นอุบาสกมาแล้วสามสิบปี อเจลกัสสปะถามว่า ดูก่อนคฤหบดี ก็ตลอดเวลาสามสิบปีมานี้ อุตริมนุสธรรมอะไรอะไร ที่เป็นญาณทัศนวิเศษชั้นเยี่ยมอย่างบริบูรณ์ อันท่านบรรลุแล้วเป็นธรรมเครื่องอยู่ผาสุก มีอยู่หรือ ท่านจิตตคฤหบดีตอบว่า ท่านผู้เจริญ แม้คฤหัสถ์ก็พึงมีธรรมเช่นนั้นได้ เพราะข้าพเจ้า ย่อมจำนงหวังได้ทีเดียวว่า เราสงัดจากกาม สงัดจากอกุศลธรรม เข้าปฐมฌาน มีวิตกวิจารมีปิติและสุขเกิดแต่วิเวกอยู่ ข้าพเจ้าจำนงหวังได้ทีเดียวว่า เราเข้าทุติยฌาน ข้าพเจ้าจำนงหวังได้ทีเดียวว่า มีอุเบกขา มีสติสัมปชัญญะ และเสวยสุขด้วยกาย เพราะปิติสิ้นไป เข้าตติยฌาน ข้าพเจ้าจำนงหวังได้ทีเดียวว่า เราเข้าจตุตถฌาน ก็ถ้าว่าข้าพเจ้า พึงพยากรณ์ก่อนพระผู้มีพระภาคเจ้าไส ก็จะไม่เป็นน่าอัศจรรย์ สำหรับข้อที่พระผู้มีพระภาคเจ้าจะพึงพยากรณ์ ข้าพเจ้าไม่มีสังโยชน์ที่จิตตคฤหบดีประกอบแล้ว มีแล้วจะพึงเป็นเหตุให้กลับมาสู่โลกนี้อีก เมื่อจิตตคฤหบดีกล่าวอย่างนี้ อเจลกัสสปะได้กล่าวว่า ท่านผู้เจริญ ความเป็นธรรม ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสดีแล้ว น่าอัศจรรย์จริง ไม่เคยมีมาแล้วหนอ เพราะในธรรมวินัย มีคฤหัสถ์ผู้นุ่งห่มขาว จักบรรลุอุตริมนุสธรรม ที่เป็นญาณทัศนวิเศษชั้นเยี่ยมอย่างบริบูรณ์เป็นเครื่องอยู่ผาสุกเช่นนั้น ดูก่อนคฤหบดี ข้าพเจ้า พึงได้บรรพชาอุปสมบทในธรรมวินัยนี้ ครั้งนั้นแล จิตตคฤหบดีได้พาเอาอเจลกัสสปะเข้าไปหาภิกษุผู้เถระถึงที่อยู่ แล้วกล่าวว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ อเจลกัสสปะผู้นี้เคยเป็นสหายของข้าพเจ้าเมื่อครั้งเป็นคฤหัสถ์ ขอพระเถระทั้งหลายจงให้อเจลกัสสปะผู้นี้บรรพชาอุปสมบทเถิด ข้าพเจ้าจักบำรุงเธอด้วยจีวร บิณฑบาตเสนาสนะและคิลาปัจจยเภสัชบริขาร อเจลกัสสปะได้บรรพชาอุปสมบทในธรรมวินัยนี้แล้ว ท่านพระอเจลกัสสปะ อุปสมบทแล้วไม่นาน หลีกออกจากหมู่อยู่ผู้เดียว ไม่ประมาท มีความเพียร มีใจแน่วแน่ กระทำให้แจ้งซึ่งที่สุดแห่งพรหมจรรย์อันยอดเยี่ยม ที่กุลบุตรทั้งหลายออกบทเป็นบรรพชิตโดยชอบต้องการนั้นด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบัน เข้าถึงอยู่ รู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วกิจที่ควรทำทำเสร็จแล้วกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มี ก็แลท่านพระอเจลกัสสปะได้เป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งในจำนวนพระอรหันต์ทั้งหลาย